ย่า ทุย่า ทุย่า
ทุย่า
ทุย่า ทุย่าดู ทุย่า ทุย่า ย่า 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 เอ้ย ทุย่าก็เป็น สบายดี สบายดี นมตัวเบิดบ่ โอ้ย โห อันนี้ข้าวจี่ปาเต้ พี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็ขนมนมปลากระป๋องคือเก่า มาฝาก ตัวนี้แหละ มันบ่มีนะพี่น้องเอ้ยเนาะ นมแผ่นเอนทรา อาหารทางการแพทย์ ชามอันนี้ นี่ ล้านปลายนี่นะ นี่ <laughs> โอ้ เพิ่นนั่นยอดผู้เพิ่นสมทบเข้ามาไว้รักษาน้องเพิ่นได้ 300,000 เด้อ 300,000 บาทแล้วพี่น้องเอ้ย จนค่ำจนมืด จนมืดตื่นตา โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ เอา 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 มาหาน้องสิงไซสายชิ่งคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ย บ่ได้เห็นแต่โดนแล้ว เป็นจั่งใดบักหล่า แม่เพิ่นโทรไปบอกว่า นมน้องเบิดแล้วว่าซั่น หาซื้อแถวนี้บ่มี บ่าวเตียงก็เลยซื้ออยู่เซเว่นพุ้นมาให้เพิ่นเนาะ ป๊าดโธ่ ไป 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 มืดพอดีพี่น้องเอ้ย โอ้ย ก็เป็นจั่งใดเฮ้ย ฮะ ฮะ สบายดีบ่ สบายดีก่อน
สบายดีเด้อ
สบายดีเด้อ สบายดีเด้อ
พูดได้
เอา สบายดี สบายดีป้าลุงดู สบายดี นี่ นี่ บ่ กินข้าวแล้ว
โดย
นมตัวเบิดบ่ โดย โอ้ย โห
นั่งอยู่ นั่งอยู่
คืออยากน้อยๆ ลงบ่ <laughs> จ่อยลงนะห่วย เนาะ น้อยลงนี่บ่ได้ไปได้ ผ่าตัดได้นี่ แท้ประตูก็ไม่ตู้เพิ่นไปใช่
ไปเฮือนดี
เอ้า มีคนตาย
โดย อยู่บ้านโคก
บ้านโคก มันโคกอีกแล้ว
โดย
งงเลยบ่บ้านโคกนี่พี่น้องเอ้ย
บ้านนาพังโคก
นาพังโคก
เพิ่นบ่ได้มา เพิ่นไปนอนอยู่ພຸ້ນ.
ນອນຢູ່ພຸ້ນເລີຍ.
ໂດຍ ເຮືອນພີ່ນ້ອງ.
ແລ້ວເພິ່ນສົ່ງສະການພຸ້ນຕິ?
ສົ່ງສະການແລ້ວ ມື້ນີ້ຫໍ່ເຂົ້າຕົ້ມ.
ມາເຮັດບຸນເລີຍບໍ່?
ຢ້ານແມ່ນ ບຸນ.
ເບິດສອງເລີຍຕິ? ນ້ອງຢູ່ກັບໃຜຊະ? ຢູ່ກັບນ້ອງບໍ່? ເຖິກບໍ່?
ໂດຍ ຢູ່ກັບນ້ອງສອງຄົນ.
ເບິ່ງ ມັນໄປເອົານົມໃຫ້ກ່ອນ. ໂອ້ຍ ລຸກກະໂອຍ ນັ່ງກະໂອຍແລ້ວ. ເຊົາໄດ້ໄຂ້ເຖິກບໍ່? ໂອ້ຍ ເຊົາໄວແທ້. ເອີຍ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ຍ ເມື່ອຍນະ ເຕັງກະ ຫາກະມາແຕ່ບ້ານສາວຈ່ອຍ. ເຂົ້າຍັງຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ ຍັງເຂົ້າ.
ອ່ະ ຈ້ະ ອັນນີ້ເຂົ້າຈີ່ປາເຕ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອັນນີ້ກໍຂະໜົມນົມປາກະປ໋ອງຄືເກົ່າ ມາຝາກ. ນົມຕົວນີ້ແຫຼະ ມັນບໍ່ມີນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນົມແຜ່ນເອັນທຣາ ອາຫານທາງການແພດ ໃຫ້ທາງສາຍ ໃຫ້ອາຫານສຳລັບທາລົກ ແລະ ເດັກທີ່ປ່ວຍດ້ວຍບັນຫາກ່ຽວກັບການຍ່ອຍ ແລະ ການດູດຊຶມ. ເອົ້າ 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 ນົມເຈົ້າແຫຼະນີ້ ເອົ້າ. ເພິ່ນກິນໄດ້ແຕ່ອັນນີ້ບໍ່ ຫຼືວ່າຢ່າງອື່ນກິນຢູ່ບໍ່ດຽວນີ້?
ໂດຍ ກິນ.
ເອົາເບິ່ງ ມັນກໍຊິນ້ອຍໆກວ່າເກົ່າ ບາດໃດບາດໜຶ່ງ ແປກໆ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄືຊິນ້ອຍໆລົງ ມອງລະ. ນ້ຳເພິ່ນຍັງຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ ຍັງ.
ຍັງຈັກແພັກ?
ຍັງປະມານ 10 ແພັກ.
ໃຄຢູ່ຊະ ໃຄຢູ່. ນີ້ລຸງຊື້ມາໃຫ້ບັກຫຼາຍໜຶ່ງນີ້ ຊ່ຳຊິກິນ ນີ້ ນີ້ ກິນໂລດໂຕ. ປ໋ອງໜຶ່ງນີ້ໄດ້ຈັກມື້ນະ?
ໄດ້ເປັນທິດ.
ອາທິດໜຶ່ງເນາະ.
ໂດຍ ເປັນທິດ ເພາະວ່ານ້ອງກໍປ້ອນ
ຢ່າງອື່ນນຳແດ່.
ໂດຍ.
ຂຶ້ນຢູ່ບໍ່ ຄິດວ່າ? ນ້ອງຄິດວ່ານ້ຳໜັກເພິ່ນຂຶ້ນຢູ່ບໍ່?
ໂດ แม่นน่าจะ
บ่ได้ซื้ออันนั้นมาไว้ให้เนาะ ซื้อซิงนะซื้อตาชั่งนะ ได้เลย ให้มันดนไปหลายๆมื้อให้น้องมันขึ้นไปนั่ง เบิ่งว่า มันสิ เพิ่มขึ้นมื้อละ ดนปานใดเดือนหนึ่งได้บ่ เดือนหนึ่งเพิ่มขึ้นจักโลหนึ่งนี่บ้า แต่ก็ชุดแต่กินท้องจนเบ่งแรง สิบ่มีคนเอาเปลี่ยนแน่เนาะ โอ้พี่น้อง เพิ่นก็นอนหลับตับเจืออยู่บ่ตอนแลงก็ได้
โดย
บ่เมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ
มื้อนี้ก็นอนได้นอนเทื่อเดียว
ยังคือมานั่งอยู่นี่มันร้อนบ่หรือว่าจั่งใด
โดยว่างตอนนั้นมันแดด <laughs> ลุกมานั่งอยู่พี่
มันแดด นี่เอานี่เอา เอา ของบ่หลายหนึ่งนี่เอ้า บ่ นี่ก็เอ้า กิน กินหลายๆสิได้ใหญ่ไวๆ ใหญ่มาเพิ่นว่ายุบเข้ายุบเข้าก็แล้วแหละพี่น้อง คักแหละ โอ้สัตว์ยุบเข้าดีน้ำมหัศจรรย์ดีเด้นี่ เพราะว่าทางพี่โมดเพิ่นบอกว่าตามที่เพิ่นว่าพี่น้องมัน ถ้าว่า เนื้องอกมันบ่ใหญ่นี่บางคนมันก็ยุบไปเองนะเพิ่นว่ามันค่อยยุบค่อยฝ่อไป แต่อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิเว้าเลาว่าจริง แท้ส่ำใดก็บ่ฮู้พี่น้องเนาะแต่เลาว่านะ แต่มันใหญ่ส่ำนี้ก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่า เราเบิ่งว่ามันไปเรื่อยๆไปเรื่อยมันยุบไปเรื่อยๆค่อยน้อยไปนะห่วยโอ้แล้วแหละ แฮ่งบ่ผ่าตัดแล้วพี่น้องเอ้ยกินไปเด้ อยากได้หยังน่ะเอาเบิดนี่เอา เอาเบิดหั่น เอาเบิดโลด เอา เอา จักดิ้นจักหาจักเบิ่ง <sighs> ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ເຂົ້ານ້ຳຊ້ຳປາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂຶ້ນເລົ້າຂຶ້ນເຍຍຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ອັນນີ້ບໍ່ເລົ້າ?
ໂດຍ.
ໂອ້ ກໍມີແຕ່ເຮັດເລົ້າກັນໄປຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຖວບ້ານນອກບ້ານນາເຮົາ ເອົາເຂົ້າໄວ້ເລົ້າ ຍາມໄຮ່ຍາມນາກໍຂົນລົງໄປຫວ່ານ ດຳ ມາຍາມກ່ຽວກໍກ່ຽວມາໄວ້. ຄືຊິເບິດແຫຼະບາດນີ້ ເພາະວ່າມັນຮອດໜ້າແລ້ງແລ້ວ ແຕ່ເບິ່ງຕາມກົມອຸຕຸເພິ່ນແຈ້ງກໍຄືວ່າຊິມີມາອີກຢູ່ ພາຍຸອີກລູກໜຶ່ງຢູ່ວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ຈັກຊິແຮງຊິຄ່ອຍຕອນໃດກໍຖ້າເບິ່ງນຳກັນ. ຢາກໄດ້ປາກະປ໋ອງນະ ຈົກໃຫ້ເພິ່ນໄດ້ເບິ່ງ ຢາກໄດ້ປາກະປ໋ອງ ລອງຕຳປາກເດີ.
ຕັບຕີນແລ້ວ.
ເຈັບໄດ້ຫັ້ນນະ ເຫຼັກໄດ້ຫັ້ນ. ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງນີ້ເນາະ 480,000. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ບ້ານເຮົາ 480,000 500-600. ມື້ນັ້ນຄືວ່ານ້ອງເມກໄປຊື້ຄືວ່າ 300,000 ປາຍເນາະ.
ຂຶ້ນແລ້ວບໍ່?
ຈັກແລ້ວ ເບິ່ງປ້າຍມັນ 380,000 ລະ ໄອ້ 480,000 ລະ. ເອີ ໂອ້ຍ ວ່າ
ຂຶ້ນໂລ
ໂພດໂພເນາະ ຈົນຕື່ນວະ ຊາມອັນນີ້ ນີ້ ລ້ານປາຍນີ້ນະ ນີ້ <laughs> ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈົນງງວ່າຕຽງກະລ້ານກວ່າ ສາມກະປຸກ. ແພງດີ. ຖ້າຂ້າມໄປມຸກໄປຊື້ມາໄວ້ໃຫ້. ມາຢູ່ບ້ານເຮົາມັນເພິ່ນເສຍພາສີເດ້ ມັນກໍເອົາເຂົ້າມາຢູ່ເຊເວັ່ນບໍ ມີແຕ່ແນວໂຫດໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລາຄາສິນຄ້າ. ເຈົ້າກິນບໍ່ໄດ້ລະ ກິນຫຍັງກໍບໍ່ໄດ້. ອັນນ້ຳຜັກ ຜັກຫຍັງນະ ເພິ່ນກິນຢູ່ບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ນ້ຳອັນນັ້ນ ໂຕອັນນັ້ນ ເອົາຊື້ມາໝາກໄມ້ ອັນນັ້ນກໍນ້ອງກໍບົດມາ ເພິ່ນກໍກິນ.
ໝາກໄມ້ ໝາກໄມ້ອັນເປັນໝາກຫັ້ນ. ມີແຕ່ບຳລຸງຫັ້ນແຫຼ້ວຊັ້ນເດີ ບຳລຸງໄປກ່ອນ ຟັງເບິ່ງເດືອນໜ້າພຸ້ນແຫຼະ ດຽວລຸງຊິພາໄປໃໝ່ ພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ຮ່າງກາຍແຂງແຮງຄັກໆ ໄປພົບໝໍໃໝ່. ເພາະວ່າເພິ່ນໃຫ້ມາບຳລຸງ ຈຸດປະສົງເພິ່ນມາໃຫ້ມາບຳລຸງໄປ ຍັງ ຖ້າມັນບໍ່ໄດ້ເກນກະບໍ່ໄດ້ຜ່າຄືເກົ່າ. ບຳລຸງ ກິນຫຼາຍໆເດີ ກິນຫຼາຍເດີ.
แม่ตัวแหละสิเมื่อยบ่มีเวลาพักเวลาผ่อน เออ อืม อ่า เออกินหลายๆเด้อยิ้มเลยเด้อ เออ เออ รอลิ้นด้วยรอลิ้นด้วย รอลิ้นด้วย รอลิ้นด้วย อ่ะรอไป ลองดู ไหน ปากอ้าบักกว้าง อืม รอลิ้นเนาะ รอลิ้นให้เบิ่งเนาะ อืม อืมอืมอืม อืม เอออืม อืม อืม อืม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  อืม พี่น้องเอ้ย อืม อืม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  กินหลายๆเด้อกินข้าวหลายๆเด้อจะได้ใหญ่ไวๆ อืม
มานั่ง
น่ะโอ้ปากอ่ะบังกว้างอะโอ้โห โอ้
อยู่ดีได้แหละ
ไปพี่ได้ติเบิดมือก็โอ้
โด
พี่น้องเอ้ย ไปเมื่อยนำเนาะ โอ้สุดๆสุดๆ อ๋อ โอ้บ่อยู่ อืมอืม บ่อยู่ซื่อๆ กระดึกกระดกกระดกกระดก ผู้น่ะบ่าวเอาเปลี่ยนได้อยู่บ่
มา
โอ
อุ้มสิอุ้มก็
้ บ่อยู่
ให้ละ
โอ้ขนาดว่าผู้อยู่นำตลอดกันเนาะ
ให้ก่อนล่ะ บ่ไปนำผู้ใด โดย
เออ อืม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 
ย่างไปหน่อยหนึ่งก็บ่ได้สิไปกับเป็ดกับไก่ก็
อืม
ให้นำละ
ติดแล้วพี่น้องยากแล้วแบบ อืม
อยู่ถ้าแม่ตู้อยู่จังว่าใครแด่เราอุ้มย่างไปลิ้นพอบ่เห็นแล้วก็พอได้เฮ็ด
อืม อืม มีตู้น่ะพอเปลี่ยนได้บ่
โดย
อื
อุ้มย่างไปทางอื่นแล้วก็ใครแด่
ม อืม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  โอ้มันอันนี้ดอกก็บ่ไหวแล้วผู้เดียวเว้ย โอ้ อืมอืมอืม เอาๆๆนี่ก็เพื่อบัดเพื่อสินอนอีกเนาะ
โดย
จักโมงบัดนี้ป๊าดโธ่
บางทีก็
นอนไวอยู่บ่
9 โมง 10 โมง
อื ม อืม
อันนี้
อืม
ตื่นแต่ 1 โมง
ตื่นฮะ
โดยบ่ได้นอนเลย
ป๊า ดโธ่ บ่ายโมงก็ตื่น พี่น้องเอ้ยตีหนึ่งตื่นแล้ว โอ้ มันพอดียากเนาะ อืมถ้าน้อยดีจังว่าเราปะไว้เลย เราปะไว้ก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ยแต่วันนี้มันกำลังลุกกำลังคลานกำลังนั่งไปแล้ว ยาก เฮ็ดคอกไว้แบบนี้ เฮ็ดคอกขังไว้โลดเด้อ ขังเด็กน้อยไว้ ເອົາ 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 ແກະກິນ ກິນຫຼາຍໆ ນີ້ ນີ້ ໂອ້ໂຫ ຕີນນ້ອຍເພິ່ນ
อย่าเฮ็ด อย่าที่ เป็นหยัง เอา เอาบ่
ເພິ່ນຊິກິນໄດ້ໃດເດ້ ກິນໄດ້ບໍ່?
เอาใส่จอกก็กินได้ อ่ะ
ກິນບໍ່ນີ້ กินเป็นบ่ นี่อยากได้ <sighs> นั่นพี่น้องโอ้ย ลำบากลำบนผู้เอาก็บ่แฮง อยากแห้งอยากหยังอยู่เนาะ แห้งไปซี้แล้วมันก็คั่วออกบ่บ่ล่ะ
โดย
คั่วออกแล้วก็น้อยไปในคำนำได้ใครอยู่ดอก <laughs> อย่ามาถึกเด้อถึกนั่นเลือดออกเด้อ มันก็บ่ได้มีหยังออกมาบ่ เป็นเลือดบ่ได้ออกบ่เดี๋ยวนี้
ออกอยู่
ออกอยู่บ่
โดย มันบางทั้งลุ่มแบบมันถูแล้วออก
มันถูเรื่อยนะแต่เบิ่งทางลุ่มมัน
คือแบบเราคันแล้วเราไปหาฉี่ใส่
ก็ได้ออกเนาะ
โดย
แต่มันหนาเบิดก็คือสิบ่ออกดอกพี่น้อง เอาไว้กินเด้อมันเด้อ เอา ไว้กินผู้เดียวเบิ่งดูป้าลุงพุ่นน่ะเพิ่นยังคิดฮอดอยู่ สิงไชเป็นจั่งใดว่าซั่นเซาแล้วบ่วัดเบ็ดเพิ่น
โดยใช้แน่แล้ว
สบายดีป้าลุงโลบัดนี้ไป
ไปดีเด้อ
สบายดีโล
ทุญาดอก
ทุญาเอ้ยทุญาก็เป็นทุญาทุญา เก่งแล้วจักความแล้วทุญา พี่เดียวเบิ่งพี่ทุญาทุญาทุญา
ทุญา
ทุญา ทุญาดูทุญาทุญา ทุญาก็เป็น สบายดีสบายดี โอ้โห โอ้จักความเบิดฉลาดเบิดพี่น้องเนาะ เสียแต่ว่าเป็นนี่ซื่อ เอา พี่น้องเอ้ย นั่งลงนั่งลงทุญาทุญาบัดนี้ลุงสิเมื่อป้าได้มันค่ำแล้วบัดนี้ ได้กินเบิดได้โทรบอกอีกเด้อไปซื้อมาให้อีกเด้อ บ๊ายบายเด้อบ๊ายบายเด้อบ๊ายบายเด้อ
ไปเด้อ
บ๊ายบายเด้อบ๊ายบายเด้อ
ไปเด้อ จ้ะ
บ๊ายบาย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  พี่น้องเอ้ย <laughs> กลับกันเด้อ เมื่อก่อนเด้อ จะให้แล้วบัดนี้ <laughs> บ๊ายบายเด้อ บ๊ายบาย เอาคือให้ล่ะ ฮะ หอยเมื่อบ่ หอยเมื่อบ่ <laughs> บ่ว่าสิเมื่อได้ให้เด้อพี่น้องเอ้ย เอาไว้กินเด้อนี่เด้อ
โดยขอบใจลุงเนี่ย
ให้ลุงกลับก่อนเด้อ
ขอบใจลุงเนี่ย
เอาคือให้เด้อเฮ้ยบัดนี้ <laughs> ไปซั่นพี่น้องเอ้ยเฮาขอตัวกลับก่อนบาดนี้เนาะ เดินทางก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้ กลับก่อนเด้อน้องเด้อบัดนี้เด้อ
โดยขอบใจเด้ออ้ายที่ซื้อเครื่องของมาให้น้อง
โด ยโดยโดย โด
ใจหลายๆขอให้อ้ายอยู่ดีมีแรงเดินทางตลอดปลอดภัย
ย โดย โดยสาธุพี่น้องเอ้ย โดย
ไป
เอากับลืมบอกเพิ่นนั่นยอดผู้ เพิ่นสมทบเข้ามาไว้รักษาน้องเพิ่นได้ 300,000 เด้อ
โดย
300,000 บาทแล้วพี่น้องเอ้ยบอกให้เพิ่นรับรู้ ไว้พุ่นแหละพังเบิ่งเดือนหน้าก่อน ลุงสิพาไปหาหมอเพิ่นเบิ่งบำรุง ให้เพิ่นกินหลายๆสิได้มีแรงช่วงนี้ <laughs> ไปกันเด้อลุงกลับกันเด้อบ๊ายบายเด้อ
บายได้ละ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบายเบิ่ง
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเมื่อกันเด้อ นี่กันเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> ไปพี่น้องไปเตียงก็ขอตัวเดินทางกลับก่อน ค่ำมืดตื่นตาแล้วบัดนี้เพื่อสิเมื่อฮอดเนาะ เอ้าจังไดก็พี่น้องเอ้ยติดตามเบิ่งติดตามชมนำกันน้องชิงไซบ่ฮู้ว่าสิแนวใดบ่เตียงก็แล้วแต่ว่าวันที่28นี่แหละหมอเพิ่นแนะนำแต่ ให้ นัดให้ไปอีกบ่แม่นแนะนำพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเนาะหมอเพิ่นนัดให้ไปอีกแต่ว่าบ่เตียงก็ติดภารกิจหลายอย่างหลายแนวแต่ว่าบ่เตียงก็คุยกับเพิ่นแล้ว ตอนสิมานะเพิ่นว่า นัดมาเบิ่งความคืบหน้าของ น้องเพิ่นว่าแข็งแรงส่ำใดซื่อๆเพิ่นว่าเพิ่น สัตว์เลื่อนไปก็ได้เลื่อนเป็นเดือนหน้าต้นๆเดือนหน้าก็ได้เนาะ บ่เป็นหยังเพิ่นว่าสะดวกมื้อใดก็โทรนัด เลื่อนไปมื้อนั้นก็ได้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อ่ะ เดี๋ยวจั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง บ่ฮู้ว่าบ่เตียงก็สินัดเป็นมื้อใดกันแท้ ก็น่าจะต้นๆ เดือนหน้าพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็ถ้าติดตามเบิ่งติดตามชมนำกันเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวเดินทางไปก่อน อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน บัดนี้เจอกันเนาะ มื้ออื่นเช้าอยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านยายจอย หรือว่ายายแต๋วเนาะ บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ ไป